ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ สี่ห่วงจุยรถยนต์ ที่คนรักรถต้องรู้ ท่านผู้ฟังครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า รถยนต์ กลายเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก และยิ่งปฏิเสธไม่ได้อีกนะครับว่า ฮวงจุ้ยกลายเป็นเรื่องสำคัญที่หลายคนให้ความสนใจ และมีความเชื่อ ความศรัทธาว่า ฮวงจุ้ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตในด้านต่างๆโดยเราจะเห็นและคุ้นเคยว่า เมื่อจะสร้างบ้านทั้งที หรือซื้อคอนโด ซื้อรถ หลายความเชื่อมักจะปรึกษาผู้รู้เรื่องศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเสมอ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่รู้หรือไม่ว่าฮวงจุ้ยเรื่องบ้าน ทิศทางการซื้อคอนโด การตกแต่งนั้น ยังมีฮวงจุ้ยรถยนต์ ที่สามารถช่วยเสริมให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีสิ่งใดบ้างสำหรับฮวงจุ้ยรถยนต์ หนึ่ง สีของรถยนต์ ข้อแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ การเลือกสีรถนั้น ส่วนใหญ่ จะเลือกสีที่ชอบ แต่หากให้ตรงตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ก็จะยิ่งเพิ่มในการหนุนนำส่งเสริมดวงชะตา ให้กับเจ้าของรถในด้านต่างๆ ทั้งเรื่องโชคลาภ การงาน ค้าขาย กิจการรุ่งเรือง ดังนั้น เรื่องสีรถยนต์ตามหลักฮวงจุ้ย จึงสำคัญและขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วแต่ละวันเกิดของใครมีสีอะไรบ้าง จะได้เลือกสีรถ ให้ถูกกับวันเกิด เสริมพลังชีวิตในด้านต่างๆด้วยนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ สีรถยนต์ที่ถูกโฉลกที่สุด คือสีแดง เสริมราศี มีโชค มีคนรักใคร่ มีอำนาจวาสนา ขณะที่ สีดำ ช่วยเสริมความน่าเคารพนับถือ การเงินคล่อง หมุนเวียน ส่วนสีขาว แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์ สีรถยนต์ที่ถูกโฉลก คือสีส้ม สีเหลือง ช่วยเสริมดวงเรื่องการเงิน ทรัพย์สิน ความมั่นคง หากใครที่ค้าขาย ควรเลือกสีรถยนต์ สีเปลือกมังคุด ส่งเสริมการค้า มีโชคลาภเป็นระยะ การแข่งขันสะดวกราบรื่น ขณะที่สีเขียว เสริมพลัง เกียรติยศ ชื่อเสียง เจริญในตำแหน่งหน้าที่การงาน คนที่เกิดวันอังคาร สีรถยนต์ที่ถูกโฉลก ที่ช่วยเสริมวาสนาบารมีมีโชคลาภ ต้องสีน้ำเงิน ขณะที่สีดำ เพิ่มพลังอำนาจ เกียรติยศ ชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้คนยำเกรง อีกด้วยนะครับ คนที่เกิดวันพุธ สีรถยนต์ที่ถูกโฉลกที่สุดคือ สีเปลือกมังคุด ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมหน้าที่การงาน หรืออยากไร้คู่แข่งในการทำงาน ควรเลือกสีน้ำเงินนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี สีรถยนต์ที่ถูกโฉลกคือ สีขาว เสริมดวงให้คนนับถือ ไว้วางใจ เคารพนับถือ และสีแดง เสริมดวงด้านความปลอดภัย แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง คนที่เกิดวันศุกร์ สีรถยนต์ที่ถูกโฉลกคือ สีแดง สีบรอนทอง เสริมดวงด้านการ ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ลูกน้องบริวารให้คุณ หรืออยากมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริม ในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน ควรเลือกสีเหลืองนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ สีรถยนต์ที่ถูกโฉลกคือ สีแดง เสริมเรื่องเครดิตดี คนยอมรับเชื่อถือ และไว้วางใจ ค้าขายคล่องมือ กำไรดี และสีชมพูประสบผลสำเร็จเรื่องการค้า ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และเจ้านายเป็นอย่างดี นี่ก็เป็นสีของรถยนต์นะครับสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน สอง กลิ่นน้ำหอมรถยนต์เสริมพลังชีวิต นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ เมื่อเอ่ยถึงกลิ่น หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับหลักฮวงจุ้ยรถยนต์ ด้วยเพราะกลิ่นนั้นสามารถช่วยกระตุ้นพลังแห่งความสดชื่น และคงไม่มีใครชอบที่จะนั่งในรถยนต์แล้วได้รับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ หรือเจ้านายเพื่อนร่วมงานขอติดรถกลับบ้าน เจอกลิ่นเหม็น มีหวังเกิดความไม่ประทับใจอย่างแน่นอน ซึ่งการนำหลักฮวงจุ้ยมาปรับเปลี่ยนในการเลือกกลิ่นน้ำหอม ก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เลือกกลิ่นให้ตรงกับคุณ ให้ช่วยเสริมพลังในด้านดีกลับด้านไม่ดี เช่น น้ำหอมรถยนต์ กลิ่นคาร์เนชั่น ซึ่งเหมาะกับราศีเมษ ช่วยให้มีความรู้สึกสงบ ใจเย็น นิสัยของคุณที่มีแต่ความใจร้อน และช่วยให้คนที่มานั่งด้วยรู้สึกปลอดภัย แบบนี้เป็นต้นนะครับ สาม พระวัดดังขึ้นชื่อ และเครื่องรางต่างๆ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับ เพราะเราชาวพุทธที่นับถือพระพุทธเจ้า ความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะครับ จึงไม่แปลกที่หลายคนนิยมนำทั้งพระ เทพ เทวาต่างๆ และเครื่องรางของขลัง มาไว้ที่หน้ารถ ซึ่งล้วนเป็นความเชื่อที่ช่วยให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางจากอุบัติเหตุทั้งปวงนะครับ เช่น หลวงปู่ทวด หลวงพ่อคูณ ยันต่างๆ ที่หาซื้อเช่า และนำมาให้พระที่เคารพศรัทธาปลุกเสก และที่ขาดไม่ได้คือ ตำแหน่งที่เหมาะสม ที่ช่วยเสริมฮวงจุ้ยรถยนต์ให้แก่เราก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันนะครับ สี่ ตัวเลข เลขทะเบียนรถยนต์ เสริมมงคลสารพัด ตัวเลขก็สำคัญนะครับสำหรับเจ้าของรถ เนื่องจากโหราศาสตร์ ถือว่าเป็นศาสตร์การพยากรณ์เก่าแก่ โดยการพยากรณ์ทั้งหลาย ล้วนต้องอาศัยตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรา ทั้งตัวเลข วัน เดือน ปีเกิด ไปจนถึงเลขทะเบียนบ้าน หรือบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เว้นกระทั่งเรื่องของเลขทะเบียนรถด้วยนะครับ และด้วยความเชื่อนี้เองที่ทำให้เจ้าของหลายๆคน พยายามเสาะแสวงหาเลขทะเบียน รถยนต์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต เช่น คนเกิดปีชวด และปีกุล ตัวเลขที่ถูกโฉลกคือ หนึ่ง เจ็ด สาม และสี่ คนเกิดปีขานและปีเถาะ ตัวเลขที่ถูกโฉลก คือ สาม สี่ หนึ่ง และเก้า คนเกิดปีมะเสงและปีมะเมีย ตัวเลขที่ถูกโฉลกคือ เก้า สาม สี่ สอง ห้า และแปด คนเกิดปีวอกและปีระกา ตัวเลขที่ถูกโฉลกคือ หก เจ็ด สอง ห้า แปด และหนึ่ง คนเกิดปีฉลู ปีมะโรง ปีมะแม และปีจอ ตัวเลขที่ถูกโฉลกคือ สอง ห้า แปด เก้า หก และเจ็ด ตัวเลขนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับวันเดือนปีเกิด แต่หากใครอยากรู้ลึก รู้จริง ก็ต้องตรวจสอบให้ถูกหลักฮวงจุ้ย ทั้งการเลือกสีรถ การเลือกเครื่องราง ทำพิธีต่างๆ รวมถึงการหาฤกษ์ออกรถ ซึ่งต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ก็ยิ่งช่วยให้เข้าใจหลักฮวงจุ้ยรถยนต์ และปฏิบัติได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อที่เชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยังใช้ได้ในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของศาสตร์ฮวงจุ้ย ที่ไม่ได้มีแค่ฮวงจุ้ยบ้าน คอนโดเท่านั้น ยังมีการปรับใช้กับรถยนต์ ที่หากทำถูกหลัก ถูกต้อง ก็ยิ่งจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริม หนุนพลังด้านบวกให้แก่เจ้าของรถได้นะครับ หากขับรถโดยประมาทต่อให้ปฏิบัติตามหลักฮวงจุ้ยถูกหลักก็ย่อมเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน ดังนั้น เสริมดวงฮวงจุ้ยรถยนต์แล้ว อย่าลืมใช้สติในการขับขี่ให้ปลอดภัยด้วยนะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ